ายฝนขอบคุณที่เป็นเพื่อนยายฝนตอนเที่ยงนะคะ คือบ่เห็นฉันคือบ่เห็นเจ้าเนาะนะคะร้อยเอ็ดบอกแล้วไงไปกินข้าวกัน มันบ่เห็นหุ่งข่อยเห็นตาลายนะคะ ตาลายตาลาย อย่าดื้อเด้อน้องละเอียดอย่าดื้อเด้ออย่าดื้อคือไอ้กล้องเด้ออย่าเลียตนเราอยู่เนาะค่ะเนาะครูน้อยขอบคุณอันเนี่ยนะขออนุญาตแจ้ออกอันละเอียดบอกว่าสวัสดีแม่ พี่น้องน้อย แม่เสียว แม่เสียว พี่น้องน้อย <laughs> น้องน้อยย้อมเป็นอ๋อคนเพิ่งมามือแรกมันบ่มานี้นี่เนาะค่ะเนาะ ขอโทษขอไปเสียงมีบ่เนาะเสียงมีบ่ใครแน่บ่เนาะเสียง ประสันว่านะคะ คุณบุญน้องบ่พอ อันพาเบิงเขาตอนนี้เพิ่นว่าเอาโอเคนะคะเบิ่งให้มันเป็นมีปฏิสัมพันธ์ยาวไปเลยแล้วเขาเจ้าสิได้มาหาเฮามื้อหนึ่งสิบคนนี่เจ้าได้แน่นอนเพราะว่าเจ้าไปสิบบ้านเนาะค่ะเนาะนะคะแล้วก็ สวัสดีอ่ะ สุทธิสอนนะคะ คุณประสงค์นะคะ พี่มนทาก็สวัสดีคุณสวรรค์ห้วยส้มนะคะ คุณสมศรีนะคะ น้องดวงสมรสวัสดีพี่นารีคนสวยจ้าสวัสดีน้องดวงสมร ไหวงามๆเลยฝนตกบ่ล่ะน้องลาฝนตกบ่ถ้าไวๆเด้อเอ้ยไก่เศร้าแล้วต้องจมนะคะ ไม่ต้องจมแล้วก็เขาก็ไปดูเพื่อนดูให้มันเป็นจิตจลักษณะนะคะอย่าเรียนออกเรียนเข่าเนาะหันเบิ่งเพิ่นแล้วก็เบิ่งเห็นบ่นั่นแหละ อืมสวัสดีทักทายนั่นดีน้องตุกก็มาแล้วดีเห็นบ่พอบ่พอบ่มาเพิ่นบ่มาย่ำหนึ่งเพิ่นก็มาย่ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไอ้สวัสดีน้องตูนคนสวยน้องตูนพี่ลืมมงเจ้ามือ <laughs> ยายขึ้นไล่คือกันน้องหลายืนยันตัวตนมื้อเช้านี่ขอโทษขออภัยบ่ได้ไปกันเนาะเนาะซาดแบดเด้อพี่ฝนเด้อนะคะ ขึ้นหกโมงนะนะคะยายนาลีสิไปเบิ่งเนาะ อัน นั่นแหละลูกเขียนจดหมายมาพาน้องต้อยจ้านะคะน้องดวงสมรสวัสดีครับผมนะคะ พี่จำปีนะคะ พี่จำปีบอกว่าส่งกำลังใจจ้าขำกลิ้งนะคะเนาะสายฝนบอกว่าอันอบอุ่นค่ะมาดามแมนก้อนที่อบอุ่นนี่มันอยู่กับตัวเฮาเด้พี่ฝน ไม่ คุณขวัญบอกว่าสวัสดีคุณขวัญเดือนนะคะขวัญเดือนบอกว่าสวัสดี น้องเบนจ้านะคะ คุณบุญเขาจำเป็นต้องมาหาเงินใช้ดีเนาะ หาเลี้ยงลูกเขานะคะ คือเห็นลูกเขียนจดหมายมาฉบับนั้นอ่านบ่ได้เท่าอดีตอยู่น้ำเจ้าบ้านเนาะค่ะเนาะ จะเอาเพื่อนอยู่ไหมเราจะดูแลเพื่อนยังไงให้เพื่อนอยู่กับเรา เพื่อนจะดูแลเรายังไงให้เรามีใจไปหาจับมือกันเนาะนะคะเป็นยังไงเซ็กซี่บอเนี่ยสุดคอย อืมใครอยู่ด้วยเนาะอืมสีดำมันเห็นคักคือว่าหันบ้ารักนะคะ คุณนงรักบอกว่าสวัสดีรอบห้องจ้านะคะแม่เพชรฮ่าฮ่าฮ่า ซาเด็กหน่อยบ่ได้แม่เฮาเดาบ่ได้ดอกแม่เฮาเฒ่าเนาะกระดูกบ่ดีนะคะสวัสดีน้องร้อยเอ็ดแล้วนะคะอ่าสวัสดีรอบห้องนะจ้าพี่ประสงค์นะคะอ่าน้องมณีรัตน์สวัสดี แม่เซียวน้องร้อยจับมือกันเนาะนะคะเป็นยังไงเซ็กซี่บ่เนี่ยสุดข่อย อืมใครอยู่ด้วยเนาะอืมสีดำมันเห็นคักคือว่าหันบ้าเอ้ยครับผมครับผมอย่างเดียวเราบ่มีเวลามันนี่พี่น้องข่อยก็หยอกเราซื่อๆดอกให้มีแนวเว้าเนี่ยเนาะนะคะพ่ออ๋องบอกว่าแม่เพชรกินดาสวัสดีอ่าคุณสมศรีมาแล้วนะคะพี่นารีสวัสดีจ้านะคะน้องน้อยบอกว่าสวัสดีน้องน้ำนะคะอ่าบุญบพ่อก็สวัสดีน้องน้ำมาข้างในจ้ะค่ะ น้องพี่มนทานะคะ อ่าคุณจิตตาบอกว่าสวัสดี หนังน้อปะเนี่ย สวัสดี ข่อยก็ตาบดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ะ อ่า คุณขวัญเดือนบอกว่ายายนางคนงามสวัสดีนะจ๊ะน้องดวงสมรก็สวัสดียายฝนนะยายฝนนะคะยายฝนยายฝนก็เห็นน้องน้องน้องบุญบ่พอแล้วเพิ่นกระจอดไว้อยู่นี่ละแม่เพิ่นบ่ไปไสเพิ่นขึ้นไล่นั่นมาดามเขาเนาะค่ะเนาะ คุณต้อยบอกว่าเพจ ก็ไปเห็น เอ้ยมันโฆษณาขึ้นแหละน้องต้อยเจ้าให้แล้วรัดเด้อนะคะน้องตุ๊กทักทายยายรัดเด้อจ้านะคะอ่าสวัสดีคุณนั่น อย่างน้อเนี่ย พี่รัตเนาะค่ะเนาะไปนะคะนะคะอ่าพี่ยายสมศรีบอกว่าไปอ่านลงคลิป มาจ้าพี่นาลีนะคะลืมลง <laughs> ค่ะน้องละเอียดหูดีบนหัวขวัญ <laughs> ใครยกมือขึ้น <laughs> มากอดน้องละเอียดน้องละเอียดบ่ห่วงตัวดอกพี่น้องกอดแล้วโดดเปลี่ยนอยู่แล้วขวัญสุดาเป็นเพื่อนทุกคนเนาะค่ะเนาะคนน่ารักนะคะก่อนสิหูจักเล่ากับไอ้สวรรค์นั่นแนะนำจะมาทำทาหยอกน้องหลายนะคะ อันรักขวัญสุดาคลิปเจ้าก็บ่เห็นเด้งมาหาเอ้ยเนี่ยทุกมื้อนี่เอ้ยบ่ได้ไปเบิ่งคลิปเจ้าด้วยน้องลาเห็นหน้าเราอยากอายเด้น้องมาเบิ่งเอ้ยซุมื้อเนาะค่ะเนาะเราเป็นผู้ชายขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเดี๋ยวสิไปหานะคะคุณมานี่เนาะนะคะ อ่าบุญเนตรบอกว่าสวัสดีจ้านะคะอ่าพี่จังไหนขึ้นซ่าหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะอีกหกเจ็ดนาทีแปดนาทีเนาะขอบคุณหลายๆนะคะอีกแปดนาทีอดสาอดสาเว้ากินขิงตามค่าจัดไปน้องละ อ่ะคุณกรสุดาบอกว่าสิบสี่ดวงตานะคะพี่นะคะขอบคุณหลายๆน้องละเนาะขอบคุณค่ะค่ะดวงตา นะคะอ่ะน้องเดี๋ยวพี่โพนนะคะ สวัสดีนะจ๊ะคุณบุญ บุญบพรชาติหน้านะคะคุณสวรรค์ห้วยส้มสวัสดีบุญบพรชาติหน้าน้องตุลกะจิตริดตัวนิดเดียวสวัสดีนะคะคุณพี่ตุ๊กสวัสดีน้องเด้อน้องเบนเด้อนะคะ อ่าคุณพรทิพย์บอกว่าสวัสดีพี่จำปีนะคะมาแล้ว love you นะคะ love you ทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากเลยที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณได้หลาย ที่ให้ฮักมาน้องพี่มนทานะคะ อ่าคุณจิตตาบอกว่าสวัสดี หนังนอกปะเนี่ย ขอบคุณหลายๆที่เขาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะมาย่ำใดก็ได้เบิดเนาะค่ะเนาะว่าตาบ่ลืมกัน <laughs> นั่นแหละมันก็ต้องรักสุขสันต์ร่มเย็น ส่วนตัวเรา คนรักเรือเด่น ขอเป็นคนตัดสินใจบอกว่าสวัสดีคุณน้องขวัญนะคะนะคะคุณขวัญบอกว่าสวัสดีน้องตุ๊กเด้อสวัสดีคุณตุ๊กนะคะแม่เพชรบอกว่าสวัสดีคุณน้องนงรักนะคะคุณนงพ่อใหญ่อ๋องพากินพาเที่ยวสวัสดีคุณต่อยคุณต่อยสวัสดีเจ้าเด้อตาอ๋องนะคะครูน้อยบอกว่ายายนางคนงามสวัสดีจ้ายายนาง เฮ็ดกับข้าวเด้อนะคะร้อยเอ็ดบอกว่าสวัสดีน้องดวงสมรนะคะ จิตตาบอกว่าสวัสดีน้องหมอนเด้อน่ารักน่ารักนะคะจิตตาบอกว่าสวัสดีเป็นยังไงอากาศบ่ดีแม่นบ่ฝนตกแม่นบ่น้องต่อยคนรอ <laughs> กับเพิ่นขึ้นน้ำผู้สาวเนาะมื้อนั้นเนาะเพิ่นขึ้นน้ำผู้สาวเพิ่นเนาะค่ะเนาะนะคะบ่จงเหม่กันฟังดอกมันบ่อยากฟัง <laughs> โอ้ยข่อยก็เว้าไปพี่น้องเอ้านะคะพี่จำปีเหมือนกันนั่นแหละเออสวัสดีบายยังเนี่ยบายทำงานก่อนครับ เอ่อรักคุณทุกคนผู้ใดเนาะป่ะนี่คุณมานี้เหรอเป็นผู้ชายเนาะค่ะเนาะนะคะอ่าคุณสมศรีบอกว่าคุณขวัญสุดางามสง่าเนาะค่ะเนาะสวัสดีน้องขวัญสุดาจ้าโอ้ยไอ้กว้างมาพี่น้องเอ้ยเนาะอืมอย่าตนเด้รีบไปไหนนะจับเอาเพื่อนเด้อนะมีแต่คนน่ารักเด้คุณทุน เจ้าจะหลีกเด้อเจ้าจะหลีกผู้สาวงามๆจับเอาโลดเด้ออยู่นี่ละอืมเอาเบิดทุกคนเลยอันเอกติดธุระเอ้ยบ่ได้ไปขอโทษขอไปไปเบิ่งคลิปใหม่กันเนาะค่ะอ่าบ่เป็นหยังมาสาก็ดีกว่าบ่มานะคะแต่ว่าเมื่อวานนี่สุดวิสัยมาบ่ทันอีดีเนาะพิษไข่ว่าซั่นน้องละเอ็ดนะคะยายนางคนงามพ่อใหญ่อ๋องพากินพาเที่ยวสวัสดีนะคะยายนางยายนางคนงามสวัสดีพ่อใหญ่อ๋องค่ะนะคะดวงสมรบอก เป็นยังไงน้องจิตตาเมียว่าลูกค้าหลายบ่น้องลาคอยโชคดีเงี้ยงปังๆเด้อน้องจิตราเด้อนะคะมณีรัตน์บอกว่าอันสวัสดีอันพี่อุ้มจุดมาผู้ให้แต่ยายนาลีขออนุญาตใส่หมวกเนาะค่ะเนาะน้องจิตตามา เอ้ยเนาะเอียงเข้ามาในในก่อน ค่ะเด้อนะคะคุณขวัญบอกว่าสวัสดีคุณมนทานะคะนะคะคุณเพจสุทธิสอนกำลังมาเนาะค่ะเนาะหรือว่าเขามาแล้วยายนาลีอ่านจ้าพี่น้องขอขอเลื่อนนิดนึงเนาะพี่น้องสวัสดีแม่เพจไปแม่เพจมาแล้วเด้อนะคะหรือว่าเอ้ยลืม <laughs> เอ้ยลืมอ่านบ่น้องน้องอัน น้องละเอ็ดเนาะค่ะเนาะโคตรสวย อ่านบ่ถือก็ขอโทษขออภัยอ่านล้วนเนาะค่ะเนาะ อ่าร้อยเอ็ดบอกว่าขวัญสุดา งามสง่าเก่งที่สุดยอดเลยนะคะเก่งเก่งนะคะไปเก็บเห็ดก็อยากตัดแม่พรทิพย์นะคะ มันอยู่กับเฮาเนาะค่ะเนาะน้องเบนคือกันแหละแม่สิขอบอกอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสเนาะค่ะเนาะมันอยู่กับยังเนี่ยจ้าสิทธิ์พี่ประสงค์พี่ตายคนสวยน่ารักเพิ่นว่าเนาะพี่ตายบอกว่าไงสวัสดีน้องจิตตาเด้อค่ะนะคะคุณสวรรค์ห้วยส้มเป็นอะไรจ้านะคะเออตอบก็ได้แล้วพี่ก้องเนาะค่ะเนาะพี่ก้องโดนตีมือกันแล้วกันเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะนะคะขวัญสุดาก็บอกว่าสมศรีกะทิศาสตร์สวัสดีเก้าขวบ ลูกเก้าขวบลูกเขียนหนังสือมาอ่านบ่ได้เท่าซุมือพี่น้องจดหมายฉบับนั้นเนาะค่ะเนาะลูกต้องการเฮาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะพี่ฝนพี่ฝนบอกว่าสวัสดีค่ะนะคะน้องน้อยมาแล้วแวบๆเนาะค่ะเนาะ อ่านบ่ทันขอโทษเด้อเก้าดวงตาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะ อ่าคุณสายฝนสวัสดีนะคะสุดยอดครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเอาแค่นี้ก่อนนะคะไปหาน้องเขาเนาะนะคะขอบคุณหลายบ่ได้ อืมอดบ่อยู่ ขอบคุณหลายๆที่เขาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะมาย่ำใดก็ได้เบิดเนาะค่ะเนาะว่าตาบ่ลืมกัน <laughs> นั่นแหละมันก็เอออันมีแฮงเฮ็ดเฮ็ดไปเพื่อนของเจ้าของเฮ็ดได้ก็รวยเนาะค่ะเนาะอ่าพรสวรรค์สวัสดีร้อยเอ็ดโอ้ยพรสวรรค์จะมาจะเหิงน้อง